มามาเพึ่งรักความแทยจำกันค้าร้านอาหารร้าน้าวพักเตกินอีสังลีก็ไวจะกินอะไรดีเพื่อนอีสังกอลายเออสั่งมาเลยอะไรก็ได้สั่งมาสิวันนั้นก็เอาเข้าวกับหนึ่งหมูโคลฮาเนาะ ถ้างั้นเอาข้าวหมูทอดกระเทียมแล้วกันเนาะเนื้อหมูโคลโลพักหมี่หอหมูทอดกระเทียมต้มยำกุง้งพักต้มยำกุง้งอายาสามันได้กอแต่เปลี่ยนสม,สมเพิๆไว้ในอเนาะนะพักหวานในแต่กอห้องว่าราดหน้าเนคข้อ นหวันในตีป้ายไอสางพองในแ้ก็ตัวย่างกล้วยคาเลยนะแจม็มได้กลกอมอลาเดยา้ยวคาะมอกินกล้วยในออข้าวราดก,กับเราหมูไข่เจียวข้าวกลับกับเราหมูไข่โคอันในแต่ห้องว่าไข่ดาวในะ้ะไข่จำซุกในอ้อไข่ไก่โค ความใช้ฮ่องว่าไข่เจลในะคะอ้ออันนี้เป็นข้าวไายนะคะเนอกความใช้ฮ่องว่าข้าวเปล่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวความใช้ฮ่องว่าข้าวผาดัดแต่เอาองว่าข้าวโคนะคะอ้อข้าวโควนี่เดี๋ยวขวอลอกไข่ไก่ให้เดี๋ยวป้าถูผอบเบิกแรง จ้าก็เตเลปาแต่วานเสียซิเหมาาักผ่านผักหนึ่งตามิีเสอ้อยเนือ้าวโคนั่นอ,อ้อตั้งหมักพิชเจน้ำปลาอ้อ,อยเส่เน้าวโคนั่นแชยงนั่นได้พูดอะ,อะไรกินก็ลืมตั้งมือเฮิร์นใควันไหนเฮยอเ <c oughs> ว้ก็เด๋ยลดจลาังกระนกัน,กน,กน,นเพื่อนจะพูดอีกนานไหมเอากูมิ๊ว อันวยกอลลัตมานั่นยกักเอาทุกอย่างที่เพื่อนพูดมานั่นแหละเอาได้ห้าต่กินหมดอยู่ห้าเอาจริงดิจะกินหมดหรือเปล่าหยอกเล่นก้อยอาแต่หรอแค่หยอกเล่นน่ะไม่ได้เอาจริงเอาเข้ากับเผาล้อและอัมเพชรวิเศษกินทีในหนึ่งวันค่ะ เอาข้าวกับเพรารวมไม่เผ็ดพิเศษทานที่นี่หนึ่งจานครับยินโจมขอบใจถึงผู้เจออันเขามาโดยมาติดตามมากดไลค์บันกูก้อยอยู่คะอ๋อไม่ซงค่ะ